อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อันเนี้ย
อืม อะไรซาลาเปาไส้หมู
แต่กลิ่นหอมนะ
ขอชื่อเมนูอีกทีครับ
Chicken Chinese Mushroom Rice
อะไรนะ อันนี้ก็เป็นฮะเก๋ากุ้ง อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ครีมนะครับ อันนี้เป็นไก่ ตุ๋น มีเห็ด มีเกากี้ อันนี้นี่เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้
มา ไข่เหลา
อันนี้ก็ กึ่งกึ่งฮักเก๋ากึ่งกึ่งอะไรดีนะก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ ข้างในเป็นกุ้ง ค่าเสียหายค่าเสียหาย